ไปโดนแท้ พวกนี้กูเตรียมปลาแดกเตรียมเครื่องไว้ถ่าโดนเลยนี่ กูสิเซาอยากแล้วล่ะ โว้ย
เอ้า
เอาหนีไปไสก็เอาหนีไปเด้อ บอกให้ไปเอาบักงิ้วอ่อนมาเติม
ซอย
อ้าย อ้าย อ้าย
เอ้า อ้าย
หยังอะสาว
โอ้ย อยากกินอันนั้นแหมเจ้าเคยกินบ่
อยู่นี่
ข้อยอยากกินตำบักงิ้ว
โอ้ย มันกินได้อยู่บ่นะสาว
ก็ว่าซั่นล่ะอ้าย
โอ้ย บ่เคยกิน
ไป ไป มึง
อยากตำบักงิ้ว
เออ ข้อยอยากกินตำบักงิ้ว ไป
โอ้ อยากไปเลยเลย
เดี๋ยวไปเป็นหมู่อีอ้อยแน่อ้าย ไปต่อยบักงิ้วมาให้ข้อย ได้ แน่ ข้อยสิตำ
ต้น ก็เห็นต้นมันอยู่บ่
เห็นอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันกินได้บ่ได้ แล้วบ่เคยกินเนาะ
ไปนั่ง
ไปต้น
สิตำให้กิน ไปเอามาอ้าย ข้อยสิตำให้กิน
อันหน่วยมันแม่นบ่
เออ เอาหน่วยมันนั่นล่ะ เพิ่นจะได้แซ่บ โอ้ย เนี่ย สองสามกินอีกเด้
อ้ายเห็นต้นมันอยู่นั่น อยู่สวนนั่น
มีหน่วยพร้อม
มี
ไป ไปซั่นเฮา
หน่วยดก
ไป ไป ไป
เจ้าเตรียมเครื่องไว้เด้อ
เออ บ่ยากดอก เครื่องน่ะมันตำบ่ยากดอก บักงิ้วไป
เออ
โอ้ย
ไปมา
มา มา มา
เดี๋ยว โอ้ย ข้อยสิได้ลองกินได้บัดนี้
มันแซ่บ
ใส่อ้ายต้น
นี่เด้ น้อย น้อย
โอ้ นี่บ่
เต็ม
หน่วยดกเนาะ
หน่วยดกยังวะ
ห่วย
แต่อ้ายบ่เคยกินเด้
ข้อยก็บ่เคย
โอ้ย พอดีอะ มื้อนี้ก็สิได้กิน
เออ เออ ต่อย ต่อย อ้าย ต่อย
สาวแล้วว่าแซ่บแท้เด้
สั่งให้เนาะ บอกว่าเอาไปสั่งว่าจ้ะ โอ้
เออ เออ เออ
ว้าว โอ้ หน่วยพอๆ แล้วบ่อ้าย
โอ้ย ซ้ำนี่ละ
เออ
กินบ่หลายปานใดนะ สามคนหนึ่ง
สามคนสามหน่วยไป
ฮะ
สามหน่วยก็พอ
นี่มันตัวเก่ามันโลนก็มี
เฮ้ย บ่ดอก เอาสามหน่วยก็พอ เฮากินบ่เบิดดอก
ไปที่ละ
ไปโดนแท้ พวกนี้กูเตรียมปลาแดกเตรียมเครื่องไว้ถ่าโดนเลยนี่ กูสิเซาอยากแล้วล่ะ ไปโดนไปนานก็เสร็จภาษาว่าไปเอาบักงิ้วซื่อ
มาแล้วนะสาว
ได้มาแล้ว
มาแล้วบ่
ใส่ละ เตรียมหยังพร้อมแล้วบ่
เตรียมไว้ครบแล้วนี่ ถ่าแต่สิตำเนี่ย มา มา ได้หลายอยู่บ่
ได้หลายอยู่ เขาเอาหยังมันละตำ
เอาเนื้อมันหั่นเนาะ
เอาเนื้อมันบ่
เออ
เอาเตรียม เตรียมมา
ครกก็เตรียมแล้ว เออ เอามาเลย ข้อยสิตักเอง ข้อยเอามา
ข้อยสิเอาเนื้อมันให้ เจ้าเอาอันนี้มา
เอามา ข้อยสิอันนี้เองข้อยดอก
สิอันนี้วะ เออ
เอาเนื้อมัน
มันปิว
หน่วยหนึ่ง
ตัวนี้ ตัวนี้
นี่หน่วยหนึ่ง
เดี๋ยวจะค่อยแกะใส่ตำทีละอันก็ได้
เออ ตำทีละอัน
เดี๋ยว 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 เอามาหยังนี่ เอามาหยังนี่
กะบักงิ้ว เจ้าว่าจะอยากตำบักงิ้ว
เออ เอาเนื้อมัน
โอ้ย บ่แม่น ตอนนี้เขาบ่ได้เอิ้นบักงิ้วนะ เขาเอิ้นบักนุ่นนี่นี่
แน่
โอ้ย
บักงิ้วอ่อนนั่นแหม อ้าย บักงิ้วอ่อนนั่นแหม
ว้าย
บางทีเจ้าสิกินจังไหนเอา ข้อยถามเจ้า เจ้าสิกินจังไหนเอา
อุ้ย นี่ ขนาดบายยังนุ่ม
โอ้ย มันกินบ่ได้ อันนี้เขาว่าพญาหมอนเขาเอิ้นว่าบักนุ่น เขาบ่ได้เอิ้นว่าบักงิ้วนี่
กินบ่ได้บ่เนี่ย
กินติล่ะนาง มึงกินติล่ะ
อ่ะ เจ้ากิน
โอ้ย อ้ายแค่กินบ่เป็น อ้ายยังว่าบ่เคยกิน เอา
โอ้ย
เอา
เอาหนีไปไสก็เอาหนีไปเด้อ
ไป ไป
บอกให้ไปเอาบักงิ้วอ่อนมาตำ มันเอาบักนุ่นมา ไปจะพา
บรรยากาศบ่ดีแล้ว
ไปล่ะ จะไปไสก็ไปเด้อ ว้าว โอ้โห เหลืออีหลีพวกนี้ว่ะ